สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้ สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้าแล้ววันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ แม่น้ำปารากวัยแห้งทำชาวประมงและเกษตรกรขัดแย้งแย่งน้ำกันแล้ว พญาอินทรีอ่วมไข้หวัดนกระบาดในสัตว์ปีก แปดแสน ตัวในรัฐวอชิงตัน ถึงเวลาตั้งคำถามเลิกกินแซลมอนได้หรือยัง อะไรทำแซลมอนเสี่ยงสูญพันธุ์ นักพยากรณ์สิงคโปร์ชี้ฝนที่จะหนาแน่น สอง เดือนข้างหน้า เป็นสัญญาณเริ่มลานิญาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการพูดคุยเรื่องประสบการณ์ Go Green วันนี้มาดูอีกแนวทางจัดการขยะรีไซเคิลให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนกับผู้จัดการทั่วไปของโบลประเทศไทย คุณณัฐดลสุขสิริฐานันท์ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มที่การรายงานสถานการณ์ความแห้งแล้งที่อากาศสุดขั้วจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังทำร้ายบางประเทศอยู่ในขณะนี้ไปดูที่อเมริกาใต้นะครับเมื่อ แม่น้ำปารากวัยแห้งเหือดหนักจนทำให้เกิดความขัดแย้งแย่งการใช้น้ำระหว่างชาวประมงและเกษตรกรครับ แม่น้ำปารากวัยนั้นเป็นแม่น้ำสายสำคัญของชาวปารากวัยเลยนะครับมีความยาว สองพัน กิโลเมตร แต่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรแรกนั้นเป็นต้นกำเนิดของสายน้ำอยู่ในประเทศบราซิลครับการลดลงอย่างรุนแรงของระดับน้ำในแม่น้ำปารากวัยซึ่งต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนนี้ก็เนื่องมาจากการเกิดภัยแล้งที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในตอนบนๆของประเทศบราซิลนั่นเองนะครับจึงเกิดเป็นความขัดแย้งระหว่างชาวประมงและเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ชุ่มน้ำทางตอนใต้ของปารากวัยก็เพราะว่าชาวนาต้องใช้น้ำปริมาณมากจากแม่น้ำปารากวัยเพื่อการชลประทานทั้งที่ระดับน้ำในแม่น้ำก็ลดต่ำลงมากขึ้นอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับชาวประมงถึงถึงกับตำหนิชาวนาว่าใช้น้ำมากเกินไปจนทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำแย่ลงส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุ่มน้ำในลุ่มน้ำปลาตาที่ควบคุมการไหลของแม่น้ำปารากวัยและแม่น้ำปารานา รวมถึงทำให้ชาวประมงไม่สามารถจับปลาเพื่อประทังชีวิตได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ก็ได้รายงานการเกิดภัยแล้งในอเมริกาใต้ได้ทำให้แม่น้ำหลายสายเลยครับในป่าฝนอเมซอนของบราซิลนั้นแห้งเหือดลงมามากอย่างไรก็ตามครับเกษตรกรปลูกข้าวและรัฐบาลปารากวัยก็ระบุว่าปัญหาน้ำในแม่น้ำปารากวัยเหือดแห้งนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศไม่ใช่การชลประทานเนื่องจากลุ่มน้ำปลาตาทั้งหมดนั้นเจอปัญหาฝนตกน้อยเป็นเวลา สี่ ปีมาแล้วครับจึงกลายเป็นปัญหางูกินหางที่ยากจะหาทางออกหากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังคงทำให้อากาศสุดขั้วเล่นงานภูมิภาคอเมริกาใต้ไม่หยุดนะครับซึ่งก็จะเป็นสัญญาณให้ทางบ้านเราระวังปัญหานี้หากเจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานบ้างครับ ไปที่การจับตาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มีผลต่อโรคระบาดกันต่อนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเมื่อ พญาอินทรีอ่วมหนักครับพบไข้หวัดนกระบาดในฝูงสัตว์ปีก แปดแสน ตัวในรัฐวอชิงตันครับ สัปดาห์ก่อน สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ก็ได้รายงานการระบาดของไข้หวัดนกในคนที่รัฐแคลิฟอร์เนียทางตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกามายกๆนะครับวันนี้มีรายงานรัฐวอชิงตันทางตะวันออกเฉียงใต้ก็พบกับไข้หวัดนกระบาดในฟาร์มสัตว์ปีกอีกประมาณ แปดแสน ตัวครับถือเป็นการตรวจพบไข้หวัดนกในฟาร์มที่มีความรุนแรงสูงครั้งแรกในปีนี้ของรัฐวอชิงตันเลยนะครับโชคดีที่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าไวรัส เอช ไฟว์ เอ็น วัน นั้นจะไปแพร่ระบาดสู่มนุษย์หรือปศุสัตว์ชนิดอื่นๆในพื้นที่ที่มีการตรวจพบฝูงสัตว์ปีกติดเชื้อครับการระบาดของไข้หวัดนกครั้งแรกในสหรัฐอเมริกานั้นเกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตั้งแต่นั้นมาโรคนี้ก็ส่งผลกระทบกับสัตว์ปีกกว่า หนึ่งร้อยสาม ล้านตัวในประเทศครับ นอกจากนี้ไวรัสสายพันธุ์นี้ก็กำลังระบาดไปยังโคนมและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ รวมถึงแมวน้ำในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐวอชิงตันด้วย ปีนี้ก็มีรายงานคนติดเชื้อไข้หวัดนกอย่างน้อย ยี่สิบห้า คนทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงเดือนเมษายนปีนี้ องค์การอนามัยโลกได้บันทึกผู้ป่วย แปดร้อยแปดสิบเก้า รายและมีผู้เสียชีวิต สี่ร้อยหกสิบสาม รายใน ยี่สิบสาม ประเทศครับ จากไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน ครับ ความกังวลสำหรับเรื่องนี้ก็คือไวรัสอาจจะกลายพันธุ์ในลักษณะที่ทำให้แพร่กระจายมาสู่มนุษย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือความน่าเป็นห่วงและเราต้องจับตาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มีผลต่อโรคระบาดอย่างใกล้ชิดครับ และหลังจากที่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green นำเสนอเกี่ยวกับวิกฤตการณ์การเสี่ยงสูญพันธุ์ของปลาแซลมอนเมื่อปลายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูลให้เราชวนคิดอีกนะครับ นั่นก็คือ ถึงเวลาต้องตั้งคำถามแล้วนะครับว่าเราควรเลิกกินปลาแซลมอนหรือยัง และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้แซลมอนเสี่ยงสูญพันธุ์ครับ ก็จากการที่สำนักสิ่งแวดล้อมแห่งสหราชอาณาจักรรายงานประชากรปลาแซลมอนแอตแลนติกในอังกฤษและเวลส์ลดลงอย่างมากในปีนี้นะครับ ถึงขนาดต้องเปลี่ยนการจัดกลุ่มการคุ้มครองเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือน่าจะเสี่ยง เพราะว่ามีปริมาณลดลงสู่ระดับที่ไม่เพียงพอต่อการรักษาประชากรแซลมอนให้มีอยู่ตามธรรมชาติครับ รายงานระบุเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนะครับมีแซลมอนอยู่ราว หนึ่งล้านสี่แสน ตัวที่กลับมาวางไข่และเจริญเติบโตในแม่น้ำในสหราชอาณาจักรทุกปีเลยครับ แต่ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งในสามซึ่งเป็นจุดต่ำสุดใหม่และก็เป็นหลักฐานของวิกฤตการณ์ของความหลากหลายทางชีวภาพที่กำลังขยายตัวมากขึ้นครับ สาเหตุหลักก็มาจากการมีน้ำเสียจากภาคการเกษตร อุตสาหกรรมและเมือง โคลนที่สะสมในแม่น้ำ การขาดแคลนน้ำที่เกิดจากการใช้น้ำมากเกินไป รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้แม่น้ำอุ่นขึ้นจนส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของปลาแซลมอนครับนอกจากนี้การเพาะเลี้ยงแซลมอนก็ยังอาจทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าการเลี้ยงในพื้นที่จำกัดอาจทำให้เกิดปัญหาโรคระบาดและปรสิตเช่นเหาปลากับแซลมอนได้นะครับ และนี่จะเป็นคำถามว่าควรเลิกกินปลาแซลมอนแล้วหรือไม่ คำตอบก็คือก็แม้ปลาแซลมอนจะเป็นแหล่งโอเมก้า ทรี ที่ดีต่อสุขภาพ แต่หลายคนก็เริ่มกังวลถึงผลกระทบจากการบริโภคที่มากเกินไป และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในกระบวนการเพาะเลี้ยงนะครับ การลดการบริโภคปลาแซลมอนจึงอาจจะไม่ใช่ทางออกที่สมบูรณ์ครับ แต่ความร่วมมือกันอนุรักษ์ และให้รัฐบาลอังกฤษต้องออกกฎระเบียบที่เข้มงวด จะสามารถปกป้องประชากรปลาแซลมอนให้มีอยู่ และเป็นอาหารของชาวโลกได้ดีกว่านะครับ มาต่อกับเรื่องที่ติดค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ ที่ผมจะบอกว่าลานิญาจะมีผลกับเอเชียอย่างไร ซึ่งก็รวมถึงไทยเราด้วยนะครับ ไปดูครับเมื่อ นักพยากรณ์อากาศของสิงคโปร์ชี้ว่าสภาพอากาศที่จะมีฝนชุกหนาแน่นในสิงคโปร์ในอีก สอง เดือนที่เหลือของปีนี้ อาจเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นของปรากฏการณ์ลานิญาที่มีผลต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ หลังจากรัฐบาลสิงคโปร์เริ่มออกคำเตือนความเสี่ยงฝนตกหนักน้ำท่วมออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จากการเข้าสู่ช่วงฤดูมรสุม นักพยากรณ์อากาศก็คาดการณ์ว่าสภาพอากาศที่จะมีฝนตกชุกในช่วง สอง เดือนข้างหน้า อาจเป็นสัญญาณการเริ่มต้นของปรากฏการณ์ลานิญาด้วยครับสภาอุตุนิยมวิทยาเฉพาะทางของอาเซียนคาดการณ์ว่าสภาวะลานิญาจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน และน่าจะคงอยู่ไปจนถึงต้นปีหน้า โดยคาดการณ์ว่าภูมิภาคทางใต้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีฝนตกมากกว่าปกติในช่วงนี้ด้วยครับนักวิจัยอาวุโสจากสถาบัน Earth Observatory of Singapore แห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางชี้ว่าลานิญาที่จะเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าจะมีความรุนแรงน้อยครับซึ่งจะไม่ส่งผลให้มีฝนตกหนักมากกว่าลานิญาครั้งที่ผ่านๆมาอย่างไรก็ตามครับบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจมีความเสี่ยงสูงขึ้นต่อการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีการระบายระบบการระบายน้ำที่ไม่ดีและอาจเกิดดินถล่มในพื้นที่ภูเขาด้วยนอกจากนี้ยังอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตประชาชนและทำให้ตารางการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวถูกรบกวนเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจได้นะครับสำหรับภาคใต้ของไทยนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคทางใต้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นตามการคาดการณ์ในการรายงานครั้งนี้ด้วยนะครับไงคุณผู้ชมชาวใต้ครับก็ต้องคอยติดตามผลกระทบจากลานิญาที่จะมีผลกระทบต่อสภาพอากาศโลกมากขึ้นนับจากนี้ด้วยครับ ผมกำลังชี้ให้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงกับชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศย้ำการ Go Green ด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้นะครับ ในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาดูอีกแนวทางการจัดการขยะรีไซเคิลที่เจ้าของโครงการเขาเคลมว่าเป็นการพัฒนาระบบการรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนอย่างมากด้วยนะครับระบบนี้เป็นอย่างไรและจะเป็นแนวทางใหม่ในการจัดการขยะรีไซเคิลให้แก่สังคมไทยได้มากน้อยแค่ไหนไปพบกับผู้จัดการทั่วไปของ Bolt ประเทศไทยคุณณัฐดลสุขสิริฐานันท์นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแซค
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
เช่นกันครับผมครับ
วันนี้จะฉายภาพอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบครับ
ครับ วันนี้อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับโครงการ Bolt Green Move ครับที่ทาง
อ่า
Bolt ประเทศไทยได้ร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ
อ่า
ในการจัดการบริหารขยะรีไซเคิลให้ดียิ่งขึ้นครับ
อ่า อ่าย้ำว่าดียิ่งขึ้นนะครับและคุณผู้ชมทางบ้านก็จะมีส่วนร่วมด้วยนะถ้าเราฟังเราวันนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่ะงั้นน่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่มาติดตามกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ